บุรพกรรมหรือกฎแห่งกรรม ชะตาชีวิตของมนุษย์ในแต่ละบุคคล หรือตนเองเท่านั้นเป็นผู้ลิขิต มิใช่ใครอื่น ไม่ว่าชีวิตในภพชาติปัจจุบัน มันจะเลวร้ายปานใด ไม่ว่าจะมีความสุขเลอล้ำขนาดไหน และไม่ว่าจะโลดโผนตื่นเต้นเร้าใจเพียงใด ตนนั้นเองเป็นผู้ขีดเขียนมันเอาไว้ตั้งแต่ภพชาติที่แล้ว ถ้าเป็นผลกรรมด้านลบที่ถูกบันทึกไว้ ทำให้จิตวิญญาณมนุษย์แต่ละบุคคล จะต้องย้อนกลับมาเกิดในภพชาติใหม่ เพื่อแก้ไขตนเอง ด้วยบทเรียนเดิมๆ เหมือนที่เคยเผชิญ และทำผิดพลาดมาแล้ว ในภพอดีตชาติอีกครั้ง แต่ถ้าผลกรรมด้านบวกที่ถูกบันทึกไว้ ก็ทำให้จิตวิญญาณมนุษย์ในแต่ละบุคคล จะต้องย้อนกลับมาสู่การเกิดในภพชาติใหม่เช่นเดียวกัน แต่เป็นการเข้ามาสู่รูปธรรมมนุษย์ อีกภพชาติหนึ่งของจิตวิญญาณ เพื่อรับเอาสิ่งดีๆที่ตนเคยร้องขอไว้ หรือตั้งเป้าหมายไว้จากการกระทำที่ดีงาม ของตนในอดีตภพชาติที่ผ่านมา มนุษย์หลายรายอาจสงสัยว่า ทำไมผลการกระทำดีงามของตน จึงกลายเป็นผลกรรมด้านบวก ที่ยังผลให้จิตวิญญาณแก่นแท้ของตน ต้องย้อนกลับมาสู่การเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาติใหม่กัน และคำตอบมันก็คือ เป็นเพราะมนุษย์ สร้างกระบวนการสั่นสะเทือนของแก่นแท้ โดยเคลื่อนความถี่ที่ผิดพลาด พลังงานใหม่ที่สร้างขึ้น แม้จะเป็นด้านบวกที่ถูกต้อง แต่ก็เป็นพลังงานด้านบวก ที่โลกไม่สามารถ ไปใช้ประโยชน์อันใดได้ ใครๆก็รับเอาประโยชน์มิได้ ซึ่งมนุษย์รู้ไว้ด้วยว่า รูปธรรมทางพลังงานทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะไม่มีวันสูญหายไปไหนได้ นอกจากจะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของตนเองไป หรือทำการทำให้เสื่อมสลาย ด้วยอำนาจของผู้สร้างมันขึ้นมาเท่านั้น และด้วยเหตุนี้เอง รหัสบุรพกรรมที่เป็นผลกรรมด้านบวก ก็จัดเป็นขยะพลังงาน ที่เจ้าของต้องรับผิดชอบ ในการจำกัดให้สิ้น ไม่ต่างจากผลกรรมด้านลบเลย เพราะมนุษย์เองในแต่ละบุคคล สั่งสมบุรพกรรมกันมากมายในอดีตชาติ จึงทำให้จิตวิญญาณต้องย้อนกลับมาสู่การเกิดในภพชาตินี้ เพื่อทำหน้าที่ขจัดขยะพลังงาน ซึ่งเป็นผลกรรมด้านบวกด้านลบของตนให้หมดสิ้น เพื่อหยุดยั้งการมีภพชาติหน้าให้จงได้ ถ้ามนุษย์หยุดยั้งการเกิดมีภพชาติใหม่ของจิตวิญญาณ ตัวตนแท้จริงของตนเองได้ มนุษย์จะสามารถหยุดยั้งกฎแห่งกรรมได้นับแต่บัดนั้น ถ้ามนุษย์ต้องการหยุดยั้งกฎแห่งกรรมของตน เพื่อไม่ต้องมีภพชาติใหม่ต่อไป มนุษย์จะต้องไม่สร้างรหัสบุรพกรรมแม่ แม่เหล็กขึ้นมาใหม่ เพื่อเก็บบันทึกไว้ โดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นผลกรรมด้านใด ในขณะเดียวกัน มนุษย์จะต้องรับผิดชอบในการจัดการรหัสของผลกรรม จากอดีตหรือบุพกรรมแม่เหล็ก ที่จิตวิญญาณถือติดตัวมา ในภพชาติให้หมดสิ้น จึงจะสามารถหยุดยั้งกงล้อแห่งกรรมที่ว่านี้ได้ดังประสงค์ ผลแห่งกรรมที่ปรากฏในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เรื่องชีวิตและกรรม มีความสลับซับซ้อนมาก ดังพรรณนา คนที่มองชีวิตและกรรมในสายสั้น จึงไม่อาจเข้าใจชีวิตและกรรมอย่างแจ่มแจ้งโดยตลอดได้ แม้ผู้ได้ญาณระลึกชาติหนหลัง และได้ญาณรู้อนาคต แต่ได้ระยะสั้นเพียงชาติสองชาติ ก็ยังหลงเข้าใจผิดได้ เพราะเห็นผู้ประกอบกรรมชั่วในปัจจุบันบางคน ตายแล้วไปบังเกิดในสวรรค์ เห็นผู้ทำกรรมดีบางคนตายแล้วเกิดในนรก เขาไม่มีญาณที่ไกลกว่านั้น จึงไม่เห็นกรรมและชีวิตตลอดสาย ส่วนผู้มีญาณทั้งในอดีตและอนาคตไม่มีที่สิ้นสุด เช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถเห็นกรรมและชีวิตได้ตลอดสาย ทรงสามารถชี้ให้ได้ว่า ผลอย่างนี้ผลอย่างนี้ มาจากกรรมอย่างใด มีตัวอย่างแห่งกรรมมากมายที่ปรากฏในคัมภีร์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า บุคคลนั้นๆ ได้ประสบผลดีผลชั่วอย่างนั้นๆ อันแสดงถึงผลกรรม ที่สามารถให้ผลข้ามภพข้ามชาติ จะขอนำบางเรื่องมาประกอบพิจารณาในที่นี้ มีภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อจักขุบาล ท่านทำความเพียร เพื่อบรรลุมรรคผลจนตาบอดทั้งสองข้าง พร้อมกับสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงแสดง ว่าเป็นผลของหนึ่ง พระจักขุบาลเป็นหมอรักษาโรคตา ประกอบยาให้คนป่วยตาบอดโดยเจตนา เพราะคนป่วยทำทีบิดพริ้ว จะไม่ให้ค่ารักษา เรื่องนี้ปรากฏ ในอรรถกถาธรรมบทภาคหนึ่ง เรื่องจักขุบาล และอีกเหตุการณ์หนึ่ง ชายคนหนึ่งชื่อจุนทะ มีอาชีพทางฆ่าหมูขาย คราวหนึ่งป่วยหนัก ลงคลานสี่ขา ร้องครวญครางเสียงเหมือนหมู ทุกทรมานอยู่หลายวันจึงตาย เรื่องนี้ปรากฏ ในอรรถกถาธรรมบทภาคหนึ่ง เรื่องจุนทะ สุกริก อีกเหตุการณ์หนึ่ง มีชายคนหนึ่ง เขามีอาชีพทางฆ่าโคขายเนื้อ วันหนึ่งเนื้อที่เก็บไว้เพื่อบริโภคเอง เพื่อนมาเอาไปเสียโดยถือวิสาสะ จึงถือมีดลงไปตัดสิน ตัดลิ้นโคที่อยู่หลังบ้าน มาให้ภรรยาทำเป็นอาหาร ขณะที่เขากำลังบริโภคอาหารอยู่นั้น ลิ้นของเขาได้ขาดล่นลงมา เขาคลานสี่ขาเหมือนโค ร้องครวญครางทุกทรมานอย่างแสนสาหัส สิ้นชีพพร้อมกับโคหลังบ้าน เรื่องนี้ก็ปรากฏ ในอรรถกถาภาคเจ็ด เรื่องบุตรของนายโคคาต และมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง มีภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อติสสะ เขาเป็นแผลเปื่อยผุพอง รักษาไม่หาย พระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ก็ไปช่วยดูแลอาบน้ำอุ่น แสดงธรรมให้ฟัง พระติสสะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พร้อมกับนิพพานในวันนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ที่เป็นแผลผุพองนั้นเพราะชาติก่อน พระติสสะเป็นพรานนก จับนกขายเป็นอาหาร และที่เหลือก็หักปีกหักขาไว้ เพื่อไม่ให้มันบินหนี และเรื่องนี้ก็ปรากฏ ในอรรถกถาธรรมบทภาคสอง เรือปุติคัตตติสสะ มาถึงเรื่องพระนางโรหินี พระคณิษฐาของพระอนุรุทธ พระญาติของพระพุทธเจ้า ทรงเป็นโรคผิวหนังอย่างรุนแรง ทรงละอายจนไม่ปรารถนาพบผู้ใด เมื่อพระอนุรุทธเถระมาถึงเมืองกบิลพัส พวกพระญาติต่างก็มาชุมนุมกัน เว้นแต่พระนางโรหินี พระอนุรุทธจึงถามหา ทราบความว่าพระนางเป็นโรคผิวหนัง พระเถระให้เชิญพระนางออกมา และทรงแนะนำให้ทำบุญ โดยให้ขายเครื่องประดับต่างๆเท่าที่มีอยู่ แล้วนำทรัพย์มาสร้างศาลาลงฉัน ท่านขอแรงพญาติที่เป็นชาย ให้ช่วยทำกัน โรงฉันของพระนางโรหินีทรงเชื่อ เมื่อสร้างโรงฉันสองชั้นเสร็จแล้ว ทรงปัดกวาดเอง ทรงตั้งน้ำใช้น้ำฉันสำหรับพระภิกษุสงฆ์เอง ถวาย ขาทนียโพธนียาหาร แก่ภิกษุสงฆ์เป็นประจำทุกวัน โรคผิวหนังของพระนางค่อยๆหายไปทีละน้อย จนเกลี้ยงเกลา โรคนี้เป็นโรคที่เกิดแต่กรรม ต้องเอาบุญมาช่วยรักษาไว้ ลดอิทธิพลแห่งกรรมจนไม่มีอานุภาพ ในการให้ผลอีกต่อไป เสมือนคนกินยาเข้าไปปราบเชื้อโรค วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จมาเสวยที่โรงฉัน ของพระนางโรหินี แล้วตรัสให้พระนางทราบว่า โรคนั้นเกิดขึ้นเพราะกรรม ของพระนางเองในอดีตกาล พระนางโรหินีเป็นอัครมเหสี ของพระเจ้ากรุงพาราณสี พระนางมีจิตนักฟ้อนคนหนึ่งของพระราชา ได้ทำเองด้วยให้คนอื่นทำด้วย คือเอาผลเต่าร้างหรือหมามุ้ยโรยลงบนศีสรีระ ของหญิงนักฟ้อนคนโปรดของพระราชา และนอกจากนี้ยังให้บริวาร เอาผงเต่าร้างไปโรยบนที่นอนของหญิงนักฟ้อนคนนั้นอีกด้วย หญิงนักฟ้อนขันมากเป็นผื่นพุพอง ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส และนี่คือบุพกรรมของพระนางโรหินี พระพุทธเจ้าตรัสเตือนว่าพึงละความโกรธความถือตัวเสีย เรื่องนี้ปรากฏ ในอรรถกถาธรรมบทภาคหกเรื่องพระนางโรหินี ในอรรถกถาสาราณียธรรมสูตรภาคสาม เล่าไว้ว่าในพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่ง มีนิสัยชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้ปัจจัยอะไรมาก็แบ่งปันแก่ภิกษุอื่นๆเสมอ และด้วยอานิสงส์นี้ ท่านกลายเป็นผู้มีโชคดีในเรื่องลาภอย่างประหลาด ในที่บางแห่ง ภิกษุอื่นไปบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลย แต่พอภิกษุรูปนั้นไป ปรากฏว่ามีคนมีจิตคิดทำบุญใส่บาตรให้ท่านจนเต็ม ท่านได้นำอาหารเหล่านั้น แบ่งปันให้กับภิกษุอื่นๆจนหมด คราวหนึ่งพระเจ้าแผ่นดิน มีพระประสงค์จะถวายผ้าแก่พระทั้งวัด มีผ้าสองผืน พระรูปนั้นทราบเข้าจึงพูดไว้ล่วงหน้าว่า ผ้าเนื้อดีสองผืนนั้น จะต้องตกมาถึงท่านอย่างแน่นอน อำมาตย์ได้ทราบเรื่องนี้ จึงนำเรื่องไปทูลกระซิบพระราชา พระราชาเป็นผู้ถวายผ้าเอง ก็ทรงสังเกตผ้าที่วางซ้อนๆกันอยู่ พอมาถึงลำดับภิกษุหนุ่มรูปนั้น ก็เป็นผ้าเนื้อดีทั้งสองผืน ทั้งอำมาตย์พระราชา ต่างมองหน้ากันเป็นเชิงประหลาดใจ เมื่อทำพิธีถวายผ้าเสร็จแล้ว พระราชาเสด็จเข้าไปหาภิกษุหนุ่มรูปนั้น ด้วยเข้าพระทัยว่าพระหนุ่มรูปนั้น เป็นพระอรหันต์มีญาณวิเศษอย่างแน่นอน จึงตรัสถามว่าพระคุณเจ้า ได้บรรลุโลกุตตรธรรมตั้งแต่เมื่อใด ภิกษุหนุ่มถวายพระพรว่า ยังไม่ได้บรรลุอะไรเลย แต่ที่รู้ว่าผ้าเนื้อดีจะต้องตกแก่ตนนั้น ก็เหตุเพราะท่านเป็นผู้บำเพ็ญสารานียธรรม ก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่เป็นนิจ ตั้งแต่เริ่มบำเพ็ญมา ก็ได้ผลอย่างประหลาดอยู่เสมอ คืออะไรที่ดีที่สุด ถ้ามีการแจกกันโดยไม่เจาะจง สิ่งนั้นก็ต้องตกมาถึงท่าน ทรงชื่นชมยินดี และทรงอนุโมทนา